คุณเจมส์ครับคุณคิดยังไงกับทรงผมทรงใหม่นี้ครับ
เออ โอ้มาถามกูเนาะ
ผมรู้สึกคุณเหมือนตัดผมทรงมหาดไทยไง
จริงอ่ะ จริงอ่ะ จริงอ่ะ
ถ้าแหวกกลางมันใช่เลยครับ
จริงอ่ะ
จริงๆครับ
โอ้มันทุเรศไปนั้นเลยดิวะ เฮ้ยทรงผมกูทุเรศไปนั้นเลยวะ
ผมอยากนึกผมนึกว่ายุคแปดศูนย์ครับ
เอาเลยแล้วเอาสัมภาษณ์แม่งเลย
ใครแจกเข้ารายการเลย
อะไรได้นับได้เปิดไมค์ยังเปิดแล้ว
จะจะสัมภาษณ์อะไรมัน
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ costume ของเรานะครับเขาชื่อว่าเอิร์ธครับหวัดดีสิ ครับเดี๋ยวเราจะมาถามเขากันว่าในการเป็น costume ในครั้งนี้เขามีความรู้สึกไงบ้างครับ สวัสดีครับคุณเอิร์ธครับ
เจ็บครับ เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยแล้วครับครับเหนื่อยยังไงครับ
คอยแบบหาแป้งหาอะไรมาซับอะไรเงี้ย
เขาหาแป้งนะครับดูหน้าพวกผมครับ ดูหน้าพวกผมครับ
ก็มัน
ไม่เห็นซับหน้าเลยครับ
มันไม่มีแป้งมันหายากจริงครับ
จ้างมาไม่ได้เรื่องครับ แล้ว วันนี้ เออรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเป็น costumer ในครั้งนี้รู้สึกดีใจมั้งไหมครับ
เอาเอายังไงดี
เอาตรงๆเลยครับ
เอาตรงครับตรง
ๆจะเหี้ยจะสัตว์อะไร พูดมาเลยครับ
หานลากครับ หานลากครับผม มีความรู้สึกแบบหานลาก โจผมชื่อเอ โจผมชื่อเอ โจผมชื่อเอ
เอาล็อกไปดิ
มีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจ
ไม่อยากให้ใครเอาเว้ยล็อกไปเลย
พอแล้วครับพอแล้วครับมันอายคนครับ
พี่โบ๊ทรู้สึกไงครับ
อ๋อวันนี้ก็ได้มากำกับดูแลคลิปแรกของพวกเรานะครับคือ Jupiter ของพวกเรา
กำกับตรงเลย
การทำงานก็โอเคก็มือใหม่ก็อาจจะขลุกขลักไปบ้างพิธีกรของพวกเราจ้างมาก็โอเคครับรับได้ ก็ต้องพัฒนากันต่อไป ส่วนคอนวอยพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้เรื่องครับ
ปล่อยพิธีกรหน้ามัน
ปล่อยพิธีกร
มาที่อุ้มกันบ้างครับ
ก็ วันนี้ก็ถ่ายทำมาก็เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าคืนนี้เราก็จะไปเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งเนาะตัดต่อด้วยกัน คืนนี้สนุกแน่ครับ เจอกัน
เกมครับผม
ครับผมก็วันนี้เป็นพิธีกรก็รู้สึกสนุกมากเลยนะครับแรกๆก็เกรงอยู่แต่ว่าด้วยหน้าตา costumer ของเราแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีกครับผม
นี่ครับ costumer
ดูครับดู costumer
ดูแลไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ
Costumer รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกสนุกครับกับการเล่นเกม ทั้งวันเลยครับวันนี้
แม่งเล่นแต่เกม
ไอ้
ชิชา
ที่พี่อาร์ตครับ
ครับวันนี้ก็ รู้สึกเหนื่อยนะครับปวดท้องมากครับวันนี้ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมการเป็นพิธีกรครั้งแรก ครั้งต่อไปจะทำให้ดีที่สุดครับ
ตากล้องครับ วันนี้ตากล้องรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
ผมก็วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยครับกับการ
มองกล้องครับ
กับการถ่ายภาพวันนี้ก็รู้สึกดีนะครับสำหรับหน้าที่ของผมนะก็ภูมิใจนะครับเพื่อนๆอ๋อก็ภารกิจของเราก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีขัดบ้าง ผมก็โมโห ผมก็ศูนย์นะครับ แต่ว่าอย่างเช่นพี่รับเอกก็เกรียนไงเล่นแต่เกมแม่ง นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ก็ดีนะครับขอขอชื่นชมทุกคนครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Jupiter
ปิดปิดปิด ไปเลยไปเลย
ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับสำหรับ การตัดต่อคลิปวิดีโอที่พวกเราได้ถ่ายมาทั้งวันทั้งคืน เป็นระยะเวลา สอง วันนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลัง แล้วก็ไปสัมภาษณ์โปรดิวเซอร์ของเราแล้วก็เทพตัดต่อของเรานะครับว่า ดำเนินงานไปถึงขั้นไหนกันแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับโปรดิวเซอร์ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับผม
ก็กำลังรอการ render ไฟล์วิดีโออยู่ครับ
อ๋อครับไม่แล้วอยากรู้ว่างานของเราเนี่ยดำเนิน งานไปถึงขั้นไหนกันแล้วครับผม
ก็ตอนนี้ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับ part ที่หนึ่งครับ ก็ คง part ที่สองคงจะเสร็จในเร็วๆนี้ครับ
ครับผม แล้วทางช่างตัดต่ออุ้มของเราล่ะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก็สนุกดีครับกับการตัดต่อเห็นภาพบรรยากาศน้องๆทำงานก็รู้สึกมีกำลังใจในการตัดต่อมากขึ้นครับ เห็นน้องเต็มที่เราก็เต็มที่ครับ
ไม่ทราบว่าทำตัดต่อกันมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนาะจนตอนนี้สี่ทุ่ม
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงแล้วครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ ครับผม เห็นไหม
เต็มที่ครับเต็มที่
อะไรนะครับ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่กับชีวิตนะครับ
ว่าจ้าง พิธีกรก็แพงแล้วก็ costumer ที่ไม่ได้เรื่องแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างช่างกล้องก็ ดูอาจจะมือยังใหม่
ครับผม เราก็ต้องมีการพัฒนากันต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่านิดเดียวนิดหน่อยนี่จะมาตีกันนะครับผม เราต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยไปถ่ายมันด้วยไปถ่ายมันด้วยไปถ่ายมันด้วย ครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไป <laughs> สัมภาษณ์ทีมงานของเราอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันว่าเขาเป็นใคร ขออนุญาตครับผม
ครับ
เออไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
เอิร์ธนะครับเอิร์ธมีหน้าที่อะไรครับ
ครับ เป็น costumer ครับ
costumer นะครับ แล้วเคยทำอะไรให้พวกผมบ้างไหมครับ
ก็หลายอย่างนะครับ
หลายอย่างแล้วครับผม
ครับ
อ๋อมาดูนี่ครับ มาดูนี่กี้กี้ทักมาครับ กี้ทักมา กี้ กี้กี้ bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ให้กล้องหน่อย ครับเรามาสัมภาษณ์
ครับ
costumer ของเรากันต่อนะครับ เอออยากทราบความรู้สึกของคุณเอิร์ธครับที่ได้มาทำงานครั้งนี้คุณเอิร์ธรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมก็ปลื้มนะครับที่ มีเพื่อนที่มีความสามารถเยอะอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็รู้สึกดีครับ
ยาวๆครับยาว
อืมผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะฉัน
ไม่เก่งนะครับ
เพราะฉันตั้งใจครับ
เขาพูดไม่เก่งนะครับ แต่พอกล้องปิดแค่นั้นแหละครับ พูดไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวมีอะไรจะฝากถึงทีมงานคนอื่นๆบ้างไหมครับ
เออโปรดิวเซอร์นะครับ อย่าพูดมากนะครับ เบื่อขี้หน้านะครับ
แล้วฝากอะไรถึงวัชรวิทย์อาร์ตไหมครับ
อยากจะบอกว่า ถ่ายเล็บเอกดีมาก
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ costumer สุดโหดของเรานะครับ ยังไงก็ขอฝาก Jupiter ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ